สวัสดีครับ สำหรับการบรรยายวิชาการของกลุ่ม Siam Computational Physics ในวันนี้ ผมอยากจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการอธิบายขั้นตอนการใช้โปรแกรมอย่างง่าย เช่น Excel มาช่วยในการตอบโจทย์ทางกลศาสตร์ควอนตัม เนื้อหาในวันนี้เนี่ยมีประโยชน์สำหรับนักเรียนที่กำลังเรียนวิชาควอนตัมในขั้นปริญญาตรี ที่จะได้เห็นว่านอกจากการใช้กระบวนการทางแคลคูลัสมาช่วยแก้โจทย์ ซึ่งจะมีความซับซ้อนพอสมควรเนี่ย เรายังสามารถใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยตอบโจทย์เหล่านี้ได้ หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังเรียนในขั้นโทหรือเอก ก็จะสามารถนำเทคนิคดังกล่าวเนี่ยมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้มีความซับซ้อนมากขึ้นในการตอบโจทย์งานวิจัยได้ การบรรยายครั้งนี้แบ่งเป็น ห้าหัวข้อด้วยกัน นะ ซึ่งในส่วนแรกนั้นเราจะมาดูในบทนำว่าโดยทั่วๆไปนั้นโครงสร้างของการตอบโจทย์ทางกลศาสตร์ควอนตัมนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง และก็เพื่อเป็นการให้ผู้ที่สนใจนะครับได้เห็นว่าจริงๆแล้วการใช้ Excel มาช่วยแก้โจทย์เนี่ยมีความง่ายมาก เราจะข้ามทฤษฎีไปก่อน แล้วก็จะไปดูในส่วนของ Preview ว่าในการใช้งาน Excel แล้วเอา Excel มาแก้โจทย์ทางควอนตัมเนี่ยมันทำได้ง่ายเพียงใด เมื่อเสร็จแล้วจะวกกลับมาที่หัวข้อที่สาม ก็คือในส่วนของอทบทวนสมการไอเกนเป็นประเด็นทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ในครั้งนี้ และก็หัวข้อที่สี่ก็คือเราจะใช้ สมการไอเกนเนี่ยมาปรับรูปของสมการชโรดิงเจอร์เพื่อให้สามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมาตอบโจทย์เราได้ และสุดท้ายก็คือส่วนของตัวอย่างในการใช้งานในรายละเอียด เรามาเริ่มกันเลย